ครับ
สวัสดี
ครับ
นึกว่าจะไม่มานึกว่าจะไลฟ์อยู่บ้าน
ใจร้าย
โอ้นัดทุ่มหนึ่งเนี่ย
เต๋าต้องใส่หน้ากากดำอ่ะ
อะไรฮะ
เขาให้ใส่หน้ากากสีดำ
ไม่บังคับ
ใส่เข้า
พอตอบอกของผมหมดแล้วครับ
ไม่พี่ไปซื้อมาแล้ว
มีใครมา
เขาไม่แจ่มเลยวะ
เขาไม่ให้จอดนี่
เหรอ
เห็นมาเลี้ยวไปจอดนู่น
อ๋ออันนี้เราแจ้งเดียวอันนี้เข้าตึกไม่ได้
อ๋อ
มายังไม่มาเหรอ
มาแล้วแต่ไม่ยังไม่ลงมา
ไม่เขาต้องไปจอดรถนี้
ครับ เดี๋ยวเจอกัน4 ทุ่ม ยาว
อะไรนั่ง4 ทุ่ม
ได้
อะไรอ่ะพอตอลำเมียไม่พอ อะไรอ่ะพอตอ เลี้ยวมือแล้วมั้ง
เอาพี่เอ๋ไม่ไปอ่ะ
เออ
เอาไปให้พี่เอ๋เขาซื้อของเพิ่ม เขาซื้อ
บอกว่า
ซื้อร้านไง
มันเป็นสายมันชอบอยู่แล้วไงแต่มันไม่เคยมา อันเรียกพอตอนหน่อยดิ
พอตอ
ตอนแรกคิดว่าแบบทัวร์เต่าจะลุงลังเลยไหมนะ
ไม่ไป
กูเต่าจะลุงลัง
ไฟ
ลุงรังเหมือนอะไรเลยอะพี่
ไป
จะไปแล้วนะ
ก็จะไปจริง
จะมาทำไมลำบาก
มาคุยเรื่องอะไร
ๆเออมาหาพี่เอ๋ไม่ได้
มาคุยเรื่องไปฉันเบื่อหน้าเธอฉันไม่อยากเห็น
ของเธอ
แค่หายใจฉันก็จะอ้วกแล้ว
แล้วแต่เธอ
พี่อาร์น้องเพลงนี้
ดูอะไร
พี่อาร์
พี่อาร์ร้องเพลงดิ
ร้องไม่เป็น
จริงๆนะเว้ย ซึ่งเป็นเพลงจีนและเพลงเวียดนามเพลงนั้นไม่ใช่เพลงตรงใจ
วานเกยตื้น
เพลงเวียด
วานเกยตื้น2 ทุ่มเหรอ เราได้ไปกินข้าว
เขาให้เข้ากี่
เชื่อไหมว่าป้ายหาไม่เจอ ใส่คู่ไหมครับ นะ
พอตอรีซอร์ลงมายังอะพอตอ
กลับกันหมดแล้ว
เอ้า
เอา
ทำไมไม่เห็นเลยอ่ะ
พี่อาร์เขามาติ่งรีซอร์นะ
เออเขาก็รอรีซอร์
เราอุตส่าห์มารอรีซอร์
นี่ไงที่ซอย
เอาอาร์ตรีซอร์อยู่นี่ลาไปเร็วอาร์ตรีซอร์อยู่นี่
ปล่อยเขาไปเถอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ซอไปแล้วมั้ง
อ๋อได้
น่าจะ ไม่มีนะ
อ๋อได้จอดตรงนี้
เขาน่าจะจอด
อ๋อมีเราได้จอด
ไม่
ไม่อันนี้เพิ่งมา
เอาเราก็โดนเหรอ
ใช่
เพิ่งมา
รถเราสูง
เราเข้าแล้วเนี่ย
แล้วทำไมเขาไม่ให้เราจอดตรงนี้อะเมื่อกี้เนี่ย
นี่คือชีวิตค่ะเขาไปแฉจอ
เขาแฉ
อ๋อ
จอง
อ๋อ
ใครมาแฉได้เลยนะ
ไม่รู้อ่ะ เห็นแต่โดม เห็นแต่โดมไม่รู้โดมใช่ป่ะ
พี่โดมถ่ายกัน
ลงมาแล้วกัน
อ๋อ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับเจอกันครับ สวัสดีครับขอบคุณครับกลับบ้านดีนะครับ บ๊ายบายเจอกันที่อีเวนต์
ลานะ
ลางานมาดูใช่ไหม
29ก็มีรายการไงเกลือวันเดอร์แจ้งไป
แล้วเข้ารายการได้เหรอ
ได้
เช้า
เข้าได้เหรอ
ใส่หน้ากากดำ
หน้ากากดำด้วย
เสาร์ป่ะ
วันนี้ก็บอกเข้าได้
มันเช้าอ่ะ
ไม่วันนี้ได้เข้า
เข้าชั้นสองเข้าตึกเฉย
มันน่าจะความลับเยอะแหละไม่ได้ 9 โมงเช้า
ไม่ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย